ถ้าใครติดปัญหาตรงที่เลื่อนภาพไม่ผ่านนะคะ ลองให้เลื่อนลูกศรเป็นที่รูปจิกซอว์นะคะ ให้เลยกรอบ ไปครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือให้มีช่องว่างระหว่างภาพและจิกซอว์นะคะ ครึ่งหนึ่งก็จะได้นะคะ ทางนี้ทำได้ไปสองเครื่อง ถ้าใครยังทำไม่ได้ลองทำวิธีนี้ดูก่อนนะคะ ให้ภาพจิกซอว์เลยมาครึ่งกรอบของรูปนะคะ